สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนเลยครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV แล้ววันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือกันต่อเลยนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้ก็คือเกม Valorant Mobile นั่นเอง หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมก็เพิ่งอัปเดตข่าวเกมนี้ไปนะครับ โดยเกมนี้ก็จะเปิดให้ทดสอบเบต้าประมาณเดือนมกราคมปีนี้นะครับ เราก็น่าจะได้เล่นเกม Valorant กันแล้วนะครับสำหรับประเทศจีนนะนะเน้นย้ำว่าประเทศจีนนะครับ และเกมนี้ก็จะมีการเปิดให้เล่นทั่วโลกกันด้วยนะครับ ส่วนวันเปิดตัวเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเปิดให้เล่นวันไหนนะครับ อันนี้เราก็จะต้องมารอติดตามข่าวกันอีกทีนึง โดยล่าสุดทางเกม Valorant Mobile เนี่ยก็มีการออกมาเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะครับ คือมันจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ทางหนึ่งในทีมงานของเกม Valorant Mobile เนี่ยพูดถึงเกมนี้นะครับ
Yes, we should probably mention Val Mobile. You may have seen some of the playtest footage. We have an amazing team partnering with us on that work, and we'll be sharing more on that in the future.
อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ทางทีมงานของเกม Valorant Mobile เนี่ยพูดถึงตัวเกมแล้วก็อัปเดตข่าวนะครับ เขาบอกว่าเขามีทีมงานที่ยอดเยี่ยมนะครับ และเขาก็จะอัปเดตข่าวเพิ่มเติมในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะต้องมารอดูกัน เอาจริงเนี่ยผมอยากให้เกมนี้เปิดตัวเร็วๆมากๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมกระแสมันเงียบขนาดนี้นะ คือข่าวเกี่ยวกับเกมนี้มันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็พยายามไปหาข่าวมานะครับ แล้วก็เจอคลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็เลยมาเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งเกม Valorant Mobile เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ดังระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ผมเองก็ยังแปลกใจนะครับที่กระแสข่าวของเกมนี้มันค่อนข้างเงียบนะครับ เทียบกับเกมอื่นแล้วเนี่ยกระแสของเกมนี้มันค่อนข้างเงียบเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เงียบอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่าถ้าเกมนี้มันเปิดจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีกระแสแรงอยู่นะครับในช่วงแรกนะ ส่วนช่วงหลังเนี่ยเราก็จะต้องมารอดูกันนะครับว่าตัวเกมมันจะออกมาดีไหมนะครับหรือว่ามีผลตอบรับดีตลอดไหมนะครับ อย่างเกม Apex Legends อะไรอย่างงี้นะครับช่วงแรกก็ดีมากๆเลยนะ แต่พอช่วงหลังปุ๊บเนี่ยโปรเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของบั๊กต่างๆ จนทำให้เกม Apex Legends เนี่ยปิดตัวไปในที่สุดนะครับ แต่ก็มีข่าวมานะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเกม Apex Legends Mobile จะกลับมานะครับ อันนี้เราก็จะต้องมารอดูกันอีกทีนึงสำหรับเกม Valorant Mobile ในปีนี้เราก็น่าจะได้เล่นเกมนี้กันแล้วนะครับ ถ้าเขาไม่เลื่อนนะนะ อาจจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวล่าสุดของเกม Valorant Mobile ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ